วันนี้ขอพาดูรถอีกหนึ่งคันนะคะ ที่สีสวยไม่เหมือนใครคันนี้นะคะ เป็นน้องเลมอนของเรานะคะ เป็น Honda Jazz เอส วี เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี รถปี สองพันสิบเจ็ด เพื่อนๆค่ะ จะเป็นรถ ห้า ประตูยอดนิยมที่สุดของ Honda เลยนะทุกคน และรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น เอส วี นะคะพลอยพกกุญแจมาละ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูกันว่าภายในออปชันโดนใจยังไงบ้าง นี่คันนี้มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะคะ ห้องสัมภาระนะคะจะได้พื้นที่กว้างๆนะคะ กว้างประมาณนึงแล้วแหละนะคะ แล้วก็จะมีแผ่นรองยางตรงรุ่นของ Jazz เลย นี่นะคะ เป็นเบาะพรมที่สามารถพับได้นะคะเหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start ได้เลย พึบนะคะ นี่นะคะพวงมาลัยเท่ๆตามสไตล์แจ๊สเลยนะคะ ให้ดูว่า Cruise Control ต้องมีฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปรับเมนูต่างๆนะคะ มี Paddle Shift นะคะ จอทัชสกรีน กล้องหลัง แอร์ดิจิตอล ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ พี เอส Auto บ้านสวน Channel นะคะ ที่ที่มีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียมให้ได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่าง วันนี้ขอพาดูรถอีกหนึ่งคันนะคะ ที่สีสวยไม่เหมือนใครคันนี้นะคะ เป็นน้องเลมอนของเรานะคะ เป็น Honda Jazz เอส วี เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี รถปี สองพันสิบเจ็ด เพื่อนๆค่ะ คันนี้แค่สีก็ชนะเลิศแล้วไหม มงลงแล้วนะคะ จอดหน้าร้านเลยนะคะ นี่เราอยู่บนถนนบ้านสวนเศรษฐกิจนะทุกคน วันนี้บรรยากาศแบบสดชื่นมากๆเลยนะคะ ออกมาดูน้องเลมอนกันค่ะนะคะ ใครถูกใจสีกดไลค์ได้เลยนะคะ นี่ค่ะเป็นรถ Jazz เอส วี นะคะ เครื่องพันห้าทุกคนกระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้า Headlight เส้นแบบโครเมียมพร้อมกระจังหน้าสีดำตัดกับสีรถนะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย และยังมีไฟ แอล อี ดี มาให้ด้านข้างด้วย มาดูกันค่ะ นี่นะคะ สวยๆเลยทุกคน ล้อนะคะของเขาก็จะได้ล้อเดิมศูนย์พร้อมยางคุณภาพดีโยโกฮาม่านะคะ มาให้ด้วย กระจกด้านข้างนะคะ เป็นปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัวค่ะ มือจับเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้มาพร้อมกันสาดพร้อมใช้งานทั้งสี่ประตูด้วย ด้านหลังคันนี้ค่ะมาดูกัน จะเป็นรถ ห้า ประตูยอดนิยมที่สุดของ Honda เลยนะทุกคน และรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น เอส วี นะคะพลอยพกกุญแจมาละ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูกันว่าภายในออปชันโดนใจยังไงบ้าง นี่คันนี้มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะคะ ตัว เอส วี เขาก็จะมีด้านตรงนี้เลยนะ ที่เห็นปุ๊บรู้เลยนะคะ เซ็นเซอร์หลัง กล้องหลัง เปิดท้ายมาดูห้องสัมภาระกันค่ะ นี่นะคะ ห้องสัมภาระนะคะจะได้พื้นที่กว้างๆนะคะ กว้างประมาณนึงแล้วแหละนะคะ แล้วก็จะมีแผ่นรองยางตรงรุ่นของ Jazz เลย มีไฟส่องสว่างมาให้ด้านใน อยากได้ความกว้างของพื้นที่ห้องสัมภาระมากกว่านั้น Jazz เท่านั้นที่ทำให้ได้ นี่นะคะ ได้เพิ่มพื้นที่ราบไปอีก แยกที่นั่งได้อีกหนึ่งตำแหน่งด้วยนะคะ มาดูความโปร่งโล่งสบายของตัวรถกันค่ะ นี่นะคะ จะได้ความโปร่งแบบนี้เลย ให้ดูความเดิมของตัวน็อตนะคะ นี่นะคะน็อตเดิมๆจากโรงงานแบบนี้อุ่นใจไหมคะ อุ่นใจกดไลค์ให้หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ มาดูกันที่ห้องผู้โดยสารกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับห้องผู้โดยสารนะคะ เบาะภายในจะได้เป็นเบาะพรมลายสวยๆทุกคน นี่นะคะ พับเบาะขึ้น นี่นะคะ มือเดียวนะ นะคะ เดี๋ยวต้องปรับเบาะให้สวยงามกว่านี้นะทุกคนนะคะ นี่นะคะ เป็นเบาะพรมที่สามารถพับได้นะคะ มาดูที่นั่งคนขับกันค่ะ เปิดประตูมานะคะ จากแผงประตูของเขานะคะ แน่นอนรุ่น เอส วี นะคะ ได้ธรรมดาได้ยังไงนะคะ นี่ต้องไม่ธรรมดาแบบนี้ Soft Touch นะคะ ก็อันนี้เป็นพรมที่เป็นสีเดียวลายเดียวกับเบาะเห็นไหมคะ เป็นชุดเดียวกัน นี่นะคะ ระบบล็อกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าหมดเลยตรงนี้นะคะ มือจับอยู่นี่ โอเคนะคะ ที่นั่งก็เป็นชุดเดียวกันลายเดียวกันนะคะ มาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ พลอยพกกุญแจมาให้ละ โอเคนะคะ คันนี้ก็เป็น Jazz เอส วี อีกหนึ่งคันที่พลอยเองก็ชอบมาก แล้วก็ขึ้นมาแล้วนะคะ พกกุญแจติดตัวขึ้นรถมา เหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start ได้เลย พรึบนะคะ นี่นะคะพวงมาลัยเท่ๆตามสไตล์แจ๊สเลยนะคะ ให้ดูว่า Cruise Control ต้องมีฝั่งนี้ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปรับเมนูต่างๆนะคะ มี Paddle Shift นะคะ ลบบวกอยู่ตรงนี้นะคะ ขับสับเกียร์ให้สนุกเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็น สปีกเกอร์รับสายวางสายนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ จอทัชสกรีน กล้องหลัง แอร์ดิจิตอล ว้าว แอร์เย็นมาก Power Outlet เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี มาให้ครบเลยนะคะ Book Service ติดรถมาให้ด้วย เห็นไหมคะ นี่มีสะท้อนแสงเล็กน้อยนะทุกคน ที่พักแขนมีช่องเสียบสาย ยู เอส บี ตรงนี้อีกหนึ่งตำแหน่งด้วยนะคะ ได้ขับเกียร์ออโต้ แอร์เย็นมาก ด้านบนเพดานนะคะ มีไฟหน้าเก๋งกลางเก๋งพร้อมใช้งานให้หมด ม่านบังแดดอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมกระจกนะคะ และคันนี้สวยมากๆ นี่ได้จอทัชสกรีนด้วยนะคะ คันนี้ราคาพิเศษเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ Jazz จี เค เอส วี เครื่อง พันห้าร้อย ปี สิบเจ็ด ผ่อนเบาๆกับเราเพียง แปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะ